ใช่สิ Heaven Space ตั้งหากอัปเดต Vergil นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าเปลี่ยนเป็น Heaven stand แล้วเนาะเอาว่าอัปเดต Vergil เข้ามาเนาะเป็นตัว Limited วิธีการทำก็คือ เราสอนการทำก่อนนะ ก็ง่ายๆเลยครับ สุ่มกาชาครับ สุ่มกาชาเหมือนฮาคาริ สุ่มหาไอมันเป็นไอเทมเนี่ยแหละ ชื่ออะไรว่าวิลลี่มั้ง มันเป็นหนังสือไม่ถึงมันเป็นภาพครับผมสีชมพูชมพู โอกาสก็หน้าประวมังงะนะผม สีทองนะ เป็นระดับสีทองก็คือ Legendary นั่นเอง สุ่มได้แล้วก็ให้คนนะผม เก็บมันไว้นะผม แต่ไม่ต้องเก็บในกระเป๋านะ เก็บไว้ใน Inventory นี่แหละ แล้วก็เดินไป เห็นบ้านหลังนี้ไหมครับ นี่เห็นไอ้หัวเขียวๆนี่ปะก็คุยกับเขาครับ เขาใช้ quest คุณมานะผมก็คือหาไอ้วิลลี่นั่นแหละ ที่ผมให้คุณสุ่มอะครับ แล้วก็ใช้แค่นั้นแหละ กดคลิกปุ๊บ คุณก็จะได้ quest ที่2มา ก็คือการทำ damage 175,000 แล้วก็รับ damage 35,000ครับ ทำเสร็จแล้วก็ได้เลย Vergil นะครับ โอเค มาต่อไปก็เป็นการรีวิว let's go โอเคครับ มา นี่เป็นท่ายืนนะผม ถ้าเดินก็แบบนี้ครับ โง่ๆ ถ้าวิ่งก็จะเหมือน Shadow Dio นะครับ M1 ครับ ตัวนี้ M1 ได้ 5 ฮิตนะครับ นี่แล้วก็มีแอนิเมชันเก็บดาบสุดหล่อเท่นะครับ กระเด็นไม่ไกลมาก ต่อไปเป็นสกิล E นะครับ ตัวนี้มีประมาณ 7 สกิลนะครับ สกิล E ครับ ก็เป็นการฟันรัวๆนะผม slash บาแลกนี่โคตรเท่ครับผม อย่างเท่นะครับ สกิล E ต่อไปเป็นสกิล R นะผม ก็คือ upper slash นี่ อันนี้เป็นสกิล R นะครับ สกิล R นะผมสามารถใช้ได้ 2 แบบนะผม ก็คือแบบธรรมดากับแบบอยู่บนอากาศนะผม คืออยู่บนอากาศเนี่ย ก็คือกระโดดใช้มันก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะผม ก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะใช้ให้ดูนะครับ นี่จะเป็นการกระโดดฟันนะครับ ต่อไปเป็นสกิล T นะผม ผมอ่านชื่อไม่ออก แต่มันเป็นสกิลเปิด combo อากาศครับ ชุบนี่มันจะฟันขึ้นนี้นะผม แล้วคุณก็ตีได้นะครับ แล้วมันก็ใช้บินได้ด้วย <laughs> มันใช้บินได้ด้วย โอเค สกิลต่อไปครับ จะเป็นสกิล Y นะผม เป็น Judgment Cut นะครับ กดได้5รอบ กดได้5รอบนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นทางด้านของสกิลตัว H เป็น Void Slash มีบล็อกโคตรกว้างนะครับผมแล้วตันนานจัดนะครับนี่ตันยังนาน OP มาก ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว G นะครับผมตัว G เนี่ยก็จะเป็น skill ulti นะผมคือ Judgment Cut End นั่นเอง เป็น cutscene นะผม damage ประมาณ60นะ ประมาณนะครับ ประมาณ60 40อะครับผมประมาณนั้นนะน่าจะประมาณ40ไม่มีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ขอแค่ skill cooldown เสร็จแค่นั้นก็พอ โอเค แล้วก็ต่อไปผมก็จะเป็น skill ตัว Z นะผมจะเป็นRapid Slash นี่ครับ โอเคครับ Vergil น่ามี skill ประมาณนี้นะผม ส่วน skill มันเนี่ย ถ้าผมจำได้ผิดนะผมบล็อกไม่ได้เกือบทุก skill เลย ไม่งั้นก็ทุก skill เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผม skill E ครับ บล็อกไม่ได้ครับ E บล็อกไม่ได้นะครับ R บล็อกไม่ได้ ตัว T ครับ อันนี้เข้าหลังแต่ผมก็น่าจะบล็อกไม่ได้เหมือนกัน โอเค ตัว Y ครับ Judgment Cut บล็อกไม่ได้ครับ ตัว H อันนี้บล็อกไม่ได้แน่นอน ตัว Z ครับ เดี๋ยวรอ dummy block ก่อน ก็บล็อกไม่ได้เหมือนกันครับ ตัว R กระโดด บล็อกไม่ได้ครับ ตัว T ใหม่ บล็อกไม่ได้ สรุปคือ Vergil บล็อกไม่ได้ทุก skill นะครับ น่าจะได้แค่ M1 ที่โดนบล็อกได้นะครับ มีแค่ M1 นะครับที่โดนบล็อกได้ ที่เหลือก็บล็อกไม่ได้นะครับ แล้วก็ Vergil เนี่ยเป็นตัวพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลามัน M1 ครบเนี่ย ถ้าไม่โดนเนี่ยมันจะไม่ติดตันนะครับ โคตรคีโมอะ แล้วก็เป็นตัวที่ combo โหดพอสมควรนะ โอเคครับ โดยรวม Vergil ก็มีแค่นี้นะครับผม รีวิวแป๊บเดียวเสร็จ เพราะว่าตัวมัน skill ไม่เยอะนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว limited นะฮะ เพราะฉะนั้นรีบๆทำกันแล้วกัน สำหรับคนที่มี quest แล้วนะผมก็ค่อยๆทำกันก็ได้นะครับ หรือใครจะด้นสดแบบผมเลยก็ได้นะผมที่แม่งรอทำทีเดียวนะผม ภายในวันเดียวเสร็จเลยนะครับ ว่าผมอยากได้นั่นเอง ไม่โดน โอเค แล้วว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เอาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บายครับ